แล้วนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมก็มาในของแอปพลิเคชันใหม่นะครับผมก็เอามานานสักประมาณ3-4 วันแล้วนะครับผมในของแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นของแอป คล้ายๆเหมือนแอป Lion แล้วก็2แอปที่ผมได้ทำการถอนเงินให้ทุกคนดูเลยนะครับผมซึ่ง2แอปนี้ก็ เป็น เครือข่ายเดียวกันแล้วก็แอปนี้ก็จะมาทีหลังนะครับผมก็เป็นของเครือข่ายเดียวกันใน2แอปนี้เลยนะครับผมก็คือเหมือนแอปยังไงเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมมา3แอปนี้เลยนะครับผมเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับผมนะก็สามารถทำการถอนเงินได้ไหมถอนได้นะครับผมนะถอนได้เดี๋ยวไปดูยอดเงินในการถอนนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำการถอนให้ครบ3แอปนี้ให้ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาในของวิธีในการสมัครในของแอปนี้ก่อนนะครับผมเป็นระดับคร่าวๆก่อนนะครับละกันนะครับผมเพราะว่ามันสมัครเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะ ส่วนแอปนะครับผมถ้าเราทำการโหลดแอปมาแล้วจากใน Play Store นะครับผมถ้าเราจะกดสมัครนะครับก็เข้ามาในแอปบุ๊กก็จะมาเจอนี้นะครับก็ให้เรากดจากตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะพอเรากดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาโผล่ในของหน้านี้นะครับก็ให้เรากดไปที่ Google นะครับผมให้เราสมัครอีเมลนะครับผมคือใช้อีเมลในการสมัครนะครับผมที่เรา ใช้อีเมลของ Paypal ก็ได้นะครับผมนะ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็มาในของหน้านี้นะครับก็ให้เราเลือกอีเมลของเรานะครับว่าเราจะใช้อีเมลของเราใช้อันไหนเป็นอีเมลในการสมัครนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมการสมัครเนาะ ส่วนในของการทำงานของแอปนี้นะครับผมก็การทำงานก็คือแค่เราคลิปเท่านั้นมีจำนวน30 ครั้ง30 คลิปนะครับผมนะ30 คลิกนะครับผมก็เหมือนของแอป Lion เลยนะครับผมนะ ก็คลิปเหมือนเลยนะครับผมเราก็จะทำการได้เพชรเหมือนเดิมนะครับตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นของสายฟ้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพชรเพื่อทำการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมไม่ใช่ True Money Wallet ต้องขออภัยด้วยเป็น Paypal นะครับผมนะแค่เรากดจากตรงนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ ในของเมนูตรงกลางนะครับผมเมนูตรงกลางก็ จะเป็นของการหา สายฟ้านะครับผมก็คือตรงนี้นะครับดูโฆษณาหาสายฟ้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของการ ดาวน์โหลดแอปหรือว่าติดตั้งเกมอะไรพวกนี้เพื่อทำการมารับเพชรนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นของการ ใส่ QR code นะครับผมนะอันนี้ข้างล่างนี้เป็นการใส่ QR code นะครับผม ถ้าใครที่ไม่มี QR code ก็สามารถเอา QR code ของผมไปใส่ได้ก็คือ 9bb27 นะครับผมนะถ้าใครมีของเพื่อนๆก็เอาของเพื่อนๆไปใส่ได้นะครับผมเนาะ ถ้าเราใส่ QR code แล้วเราก็จะได้สายฟ้าอยู่ข้างบนนะครับผมนะเพื่อทำการไปหาเพชรนะครับก็ประมาณนี้ถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ QR code ของเราเลยนะครับผมนะ ให้เรากดเข้าไปนะครับผม เราสักมาแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีให้เราคัดลอกนะครับผมคัดลอกลิงก์ในของแอปพลิเคชันนะครับผมก็ให้เราคัดลอกไปแล้วก็ให้เพื่อนๆมาทำการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ให้เขาทำการใส่โค้ดกดตรงนี้ไปใส่โค้ดนะครับผมนะ ถ้าของใครใส่แล้วตรงนี้จะหายไปนะครับผมเนาะ โอเคเรามาในของการถอนเงินกันเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการถอนเงินของแอปนี้นะครับครั้งแรกนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ wallet เลยนะครับผม ก็จะถอนไปที่0.02 US ดอลลาร์นะครับผมนะก็ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคก็กดเข้าไปนะครับผม ก็ตาม ก็รอโฆษณาก่อนนะดูโฆษณาสักครู่นะครับผมแล้วก็ให้เราปิดโฆษณาก่อนเพราะว่ามันจะมีโฆษณาค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ตามนี้ให้เราใส่อีเมลของ Paypal ไปนะครับผมใส่อีเมลของ Paypal ไปเสร็จแล้วก็ให้เรากดเซตนะครับผม ให้ประมาณนี้นะครับมันง่ายๆแค่นี้นะครับเพราะว่าการถอนเงิน3แอปที่ผมบอกนี้เหมือนกันทุกอย่างเป๊ะนะครับผมเนาะ พอเราได้ทำการใส่อีเมลที่เราจะทำการถอนเงินเข้า Paypal นะครับผมขอย้ำนะครับให้เป็นอีเมลที่เราจะถอนเงินเข้า Paypal เท่านั้นนะครับผมนะเวลาที่เขาถอนเงินเวลาที่เขาโอนเงินเขาจะได้โอนเงินเข้า Paypal ของเราได้นะครับผมนะอีเมลที่เรา ที่เป็นของ Paypal นะครับผมนะโอเคก็ให้เรากดไปที่0.02 US ดอลลาร์นะครับเพื่อทำการถอนนะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับก็จะมีโฆษณารอปิดโฆษณาสักครู่ พอเราได้ทำการปิดโฆษณาไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมนะก็ถ้าเราจะทำการถอนเงินก็ให้เรากดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมข้างล่างนี้นะครับผมแค่เรากดเข้าไปก็สามารถทำการถอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับถ้าเราผูกกับอีเมลของ Paypal แล้วนะครับผมเนาะก็ให้เรากดเข้าไป แค่นี้นะครับผมเพชรของผมก็หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของประวัติในการเชิญเพื่อนนะครับผมแล้วก็เพชรแล้วก็เงินดอลลาร์ของเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะการถอนเงินก็มีประมาณแค่นี้โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการถอนอีก2แอปนะครับผมนะ ถอนด้วยกันเลยนะครับผมเนาะ เราก็จะมาถอนในของแอป Lion เหมือนกันเลยนะครับผมนะซึ่งวิธีในการเล่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ3แอปนี้นะครับผมนะ ผมก็จะมาทำการถอนสักประมาณ ลองถอน 0.05 US ดอลลาร์ว่ามันได้ไหมเพราะว่า 2-3 วันนี้นะครับผมถอน เงินไม่ได้นะครับผมก็คือถอนเงิน จำนวน0.05 ดอลลาร์ไม่ได้แล้วก็ 0.10 ดอลลาร์ไม่ได้นะครับผมมันถอนได้ 0.02 นะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นไรไหมเขาบอกว่าต้องถอน 0.02 US ดอลลาร์นะครับผมนะ คือไม่สามารถถอน 0.05 หรือว่า 0.10 US ดอลลาร์คือไม่สามารถถอน2อันนี้ได้นะแต่ถ้าเราจะถอน1อันนี้มันถอนได้ไหมถอนได้นะครับผมโอเคก็จะไปถอนอยู่ที่ 0.02 US ดอลลาร์นะครับผมโอเคโฆษณาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวขอปิดก่อนนะฮะ โอเคก็มาทำการถอนเลยก็กดเลยครับผมข้างล่างก็กดถอนเข้าไป โอเคถอนไปที่เรียบร้อยครับผมก็รอประมาณ2วันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปถอนในของแอปที่3กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าในของแอปที่3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่ง3แอปนี้ถอนได้ไหมถอนได้นะครับผมนะโอเค ผมก็จะมาทำการถอนอยู่ที่ 0.02 US ดอลลาร์แล้วกันเพราะว่า2รายการนี้ไม่สามารถทำการถอนได้นะครับผมเขาบอกว่าให้เราถอนแค่รายการแรกนี้เท่านั้นนะครับผมนะโอเคก็ถอนได้เราก็ถอนนะถึงจะน้อยแต่ว่าถ้าได้ยังไงเราก็เอานะครับผมเนาะ โอเคก็ทำการถอนเลยนะครับผมกดไปถอนไปนะครับผมซึ่งมัน เมนูในการเล่นอะไรเหมือนทุกอย่างนะครับผมโอเคเหลืออยู่แค่ 2,000 เพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเคทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว ถ้า เข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยยอดเงินที่ทำการถอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับผม ก็เอาละนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการถอนเงินไปเมื่อวันที่แล้วนะครับผมนะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับผมของแอป Tree นี้นะครับผมแล้วก็อีก2แอปนะครับผมนะโอเคเราไปดูยอดเงินที่ทำการถอนแล้วก็เข้าไปที่เรียบร้อยในของPaypal นะครับผมไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาในของ Paypal ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมได้ทำการถอนไปที่3แอปพลิเคชันใช่ไหมครับทุกคน ก็ตามนี้เลยก็คือ1แอปพลิเคชันก็จะได้อยู่ที่ 0.02 US ดอลลาร์นะครับผมนะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมฮะ เขาก็จะทำการจ่ายรวมมาให้เราเลยนะครับผมจ่ายรวมก็คือ 0.06 US ดอลลาร์นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชัน3แอปนี้เป็นแอปเครือข่ายเดียวกันหรือก็คือเจ้าของโดยเดียวกันเขาเปิดมานะครับผมนะก็เขาเปิด3แอปนี้มานะครับผมเนาะก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้าไปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม3แอปพลิเคชันนี้นะครับผมก็เข้าไปที่ 0.06 US ดอลลาร์นะครับผมนะก็ถือว่าจ่ายจริงไหมนะครับผมก็คือจ่ายจริงแน่นอนครับผมนะเพราะว่าถอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รายการถอนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็จ่ายจริงนะครับผมนะก็3แอป3แอปนี้เลยนะครับผม3แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับผมนะ3แอปนี้เลยนะครับผมเนาะก็ถือว่าจ่ายตามปกตินะครับผมทำคนเดียวก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเนาะโอเควันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องในการถอนประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม